โอ้โห นี่ เออนี่ครูก๊อฟครูก๊อฟกำลังซ่อม รถยนต์อยู่นะคะเนี่ยครูก๊อฟกำลังซ่อมรถตู้อยู่ อยากไปเที่ยว คุณครูก็อยากไปเที่ยวปิดเทอม ก็เลยเอารถมาซ่อม ก็ไม่อยากนั่งคันละสิบห้าอยากนั่งคันละสิบก็เลยมาเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ครูอยากไปเที่ยว เข้าใจไหมเต้
ครับ
แล้วทีนี้แม่รู้นะแม่รู้ เนี่ย ไฟ ฟิล์ม ใช่ไหม เออน่ะเห็นไหมจำได้ไฟฟิล์มเต้แม่รู้นะว่า ปิดเทอมไปแล้วทำไมถึงมา ติดอะไรจ๊ะ
ติดมศครับ
เออ เอาไม่เป็นไรลูกคนเราเอ่อชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ครั้งนี้เนี่ยติดมศติดศูนย์ติดนู่นติดนี่เราอาจจะแก้ไปเราอาจจะเป็นช่างที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็ได้ใครจะไปรู้ตั้งใจไฟก็ตั้งใจเข้าใจไหมลูก ไม่ใช่งมแต่โทรศัพท์ฟิล์ม ตั้งใจ ฟิล์มนี้ว่าจะไปทำงานที่ชลบุรีด้วย การไปทำงานที่ชลบุรีแล้วอยู่ข้างนอกอย่างนี้ร้อนกว่าบ้านเราเพราะว่ามันเหนียวทะเล เข้าใจไหมเต้
ครับผม
เออ เต้จะต้องสนใจดูซ่อมเป็นหรือยังนี่ต้องสอนเอ่อลูกๆด้วยครูก๊อฟ
ครับผม
มันรั่วไหมนี่มันรั่วไหมนี่
ตอนนี้กำลังเช็ครั่วครับแม่ครับ
เอาเช็ครั่วเช็ครั่วอยู่ครีม นี่ครีมเก่งนะครีมครีมติดกี่ตัวจ๊ะ โอ้ยเห็นไหม น่ารักที่สุดเลยครีมช่วยครูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะใครที่ เอ่ออยากได้งานพิเศษ หรือว่ามาช่วยคุณครูโดยเขาไม่คิดค่าไม่คิดค่าสอน อยากจะรู้ตรงไหนอะไรยังไงก็มาเรียน เต้จะต้องทำให้เสร็จ ไม่เอ่อเพลงเนี่ยมันเพราะนะติดรออะไรนะ ติดรอเธอรอใจเธออะไรไม่ได้เราจะต้องแก้ให้ได้เข้าใจไหมไฟ ฟิล์ม สู้สู้ ขอบคุณแม่หรือยังไหนสอนแม่สอนไหว้งามๆน่ะ ดีมาก อย่าลืมกินที่แม่ให้เอาข้าวเหนียวมะม่วงมาให้เดี๋ยวมันร้อนๆอย่างนี้มันจะบูด